คุมคนของตัวเองให้ได้ก่อน ทำไม ทำไม ของเอง เป็นดินของผม ของประชาชน ไป ไป ไม่ต้องทำเขา ไป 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 ตัวเองดิ มาเอาทำไม ไป ไป คนของคุณออกไป ไป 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 ไป
ของพี่ พี่เอาอะไรมาอ้าง ฮะ พี่เอาอะไรมาอ้าง ฮะ ฮะ พี่เอา
และนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่วุ่นวายสุดๆ พี่น้องจ๋า หลังจากทีมงานประชาชนหรือว่าชาวบ้านของเขมรนะคะ มาประท้วงรวมตัวกันนะคะ บริเวณเขตชายแดนหรือว่ารั้วกั้น บอกว่าตรงนี้หรือว่าพื้นที่หม่องเนี่ยเป็นบ้านเพิ่น เป็นที่ของเพิ่น ทำเอาทหารไทยค่ะ เดือดค่ะ สุดทนค่ะ ตะโกนด่าทหารเขมรว่าบ่มีประสิทธิภาพในการดูแลประชาชนของเพิ่น บ่มีประสิทธิภาพในการควบคุมประชาชนตัวเอง